ถึงแล้ว บ้านบางเบ้า เราจะมาหาอะไรกินกันที่นี่ตอนเที่ยงค่ะ ขับรถมาไกลพอสมควร ทางก็โหดพอสมควรเหมือนกัน ตอนนี้เราจะเดินไปทานข้าวเที่ยงค่ะ เดินไปเรื่อยๆ ยังไม่ถึงร้าน โซนร้าน อันนี้เป็นตลาดอยู่ในบ้านบางเบ้า ใครที่มาเที่ยวเกาะช้างควรจะมาที่นี่นะคะ
ก่อนได้นะจ๊ะ สอบถามได้จ้า รองเท้าลองได้นะจ๊ะ
ก็จะเงียบเงียบเงียบมากเลย
ไม่มีรถไปอ่ะ
ไม่จาน
ส้มตำปูม้า
แม่ต้องรู้เลย
สั่งส้มตำสองจาน
เพื่อนนี่ก็ส้มตำสอง
เดียวกัน
เอาไว้กัน
พอจ่ออย่างจะก็อิ่ม
แหนม
ปูตั้งไว้ข้างนอก
ปูไว้นี่ก็ได้
เอาปลาหมึกมาติด
นี่กินปูบ่
เข้มมากเลย